สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม AiiRKi Channel แล้วในวันนี้เราจะมาทำชีสบอลกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่จะมาทำแบบจริงๆจังๆนะฮะ ดูดิ มุมกล้องนี่ไม่เคยทำมุมแบบนี้นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายในห้องนอนตัวเองแบบทำอาหารห้องเหม็นแน่นอน แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อฉากหลังที่สวยงาม เรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำหั่นชีส นี่คือชีสที่ใช้นะฮะ มอสซาเรลล่า เออ เดี๋ยวเราจะต้องสวมถุงมือก่อนนะฮะ เพราะว่าเพื่อความสะอาดนะฮะ ไม่อยากให้ชีสรสชาติเค็ม ชีสก้อนเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ดูดิ กินเปล่าๆจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราจะใช้ชีสแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะ เพราะว่ามันมันเยอะเกินไปนะฮะ ได้ชีสมาครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ แบ่งอีกครึ่งหนึ่งชึบ เจ้าก้อนนี้นะฮะจะไปอยู่ในไส้ของชีสบอล เวลาทำชีสบอลนะฮะเขาจะเอาชีสน่ะไปชุบแป้งชุบไข่ใช่ไหมแต่ว่าผมจะเอานักเก็ตไก่นะนักเก็ตไก่มาบดให้เละแล้วก็เอามาห่อชีสอีกทีหนึ่งเพื่อให้แบบว่ารสชาติของแป้งมันอร่อย นี่คือนักเก็ตนะฮะนักเก็ตไก่นี่ อุ้ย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 เละเละเราจะหยิบมาขยำขยำอย่างนี้ เอามาขยำให้เละเลย แล้วก็นักเก็ตนี้ยังไม่ได้ทอดนะฮะเป็นนักเก็ตที่ซื้อมาจากห่อแล้วก็หยิบออกมาเลยนะฮะบดนักเก็ตให้กลายเป็นแป้งก้อนเละๆ เละแล้ว เราต้องแบ่งปริมาณนะฮะ โอเค เราจะเอาชีสมาไว้ตรงกลางกึ๊บแล้วก็นักเก็ตมาห่อชีสไว้ ชีสต้องอยู่ข้างในนักเก็ตนะฮะ ขั้นตอนนี้นะฮะ เราต้องพยายามอย่าให้ชีสเล็ดลอดออกมา ไม่งั้นตอนเราไปทอดเนี่ยชีสมันจะเยิ้มแล้วมันจะไหลทะลักออกมานะฮะ นี่คือหน้าตาของนักเก็ตห่อชีสนะฮะ เห็นไหมเป็นลูกกลมๆ แต่ว่าไม่ได้กลมเนียบนะ มันจะมีชีสยืดๆออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดลงไป โอเค ได้มาสองลูกเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมกล้องก็ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่านะ แช่ฟรีซสักประมาณสองนาทีเพื่อให้มันอยู่ตัวนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปขั้นตอนต่อไปกัน หลังจากที่เราเอาไอ้นักเก็ตห่อชีสเมื่อกี้นะฮะ ไปแช่เย็นไว้แล้ว เราก็ได้เตรียมผงแป้ง แป้งอะไรวะ แป้งโกกิ ผงแป้งโกกินะฮะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเกล็ดขนมปัง แล้วก็ไข่ไก่ เดี๋ยวเราจะต้องเอาชีสบอลมาคลุกกับเจ้าพวกนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเราตีไข่กัน ทีนี้นะฮะเราจะเอาเจ้าชีสบอล ชีสบอลลูกนี้ไปชุบกับแป้งโกกิก่อน แล้วพอได้เป็นลูกขาวๆแบบนี้ เราเอาไปชุบไข่ เสร็จแล้วเอาไปชุบกับขนมปัง เกล็ดขนมปังนี่เน้นเยอะๆเลยนะฮะ ได้แล้วนะฮะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อมาก็คือขั้นตอนการทอดเจ้าชีสบอลกันแล้วนะฮะ เราจะใช้น้ำมันเทลงไปในหม้อทอด ค่อนข้างใช้เยอะนะฮะ เพราะว่าชีสบอลลูกใหญ่มาก ใช้หมดขวดเลย โคตรคุ้มนะฮะอาหารมื้อนี้นี่คือเมนูที่ใช้น้ำมันหมดขวดสุดยอด ทีนี้เราก็ต้องเอาชีสบอลใส่ลงไปในนี้ เห็นนะ เดี๋ยวจะใส่ชีสบอลลงไปในตะแกรงนะฮะ ชึบ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการทอดยาวๆเลยนะฮะ โอ้ ตอนนี้เดือดมาก เรามาเอาขึ้นกันเลย ชึบ อุ้ยหนักนะเนี่ย หนักมาก ชึบ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองคว้านไส้ข้างในดูกันดีกว่า ดูหน่อยสิ อืม ชีสทะลัก เรามาลองกินชีสบอลแบบใช้มือกันดูนะฮะ จะร้อนเปล่าวะเนี่ย โอ้ยร้อนมากร้อนมาก อืม ร้อนมือ มาอีกคำหนึ่ง ร้อน โอเคนะฮะ ก็ชีสบอลที่ผมทำก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆ รสชาติเหมือนนักเก็ตข้างในเป็นชีสเยิ้มๆที่แบบร้อนมือมากนะฮะ ก็ใครที่สนใจก็ไปลองทำดูกันได้ อันนี้ทำเพราะว่ามีน้องๆแนะนำมาอร่อยดีนะฮะ เป็นเมนูที่ง่ายๆทำไม่ยากนะฮะ แต่ก็เปลืองน้ำมันเหลือเกิน ขอบคุณพี่เต้พี่ลุกจากช่องปิกนิกลี่และขายดีที่ทำฉากหลังสวยๆมาให้ผมได้มีใช้ <laughs> เสียงหายเลยนะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ เป็นฉากหลังที่มองกี่ทีก็รู้สึกสบายตานะ ก่อนจะจากลากันนะฮะ ผมมีคลิปแถมให้ตอนท้ายเป็นคลิปจากงาน โอ เอส Day นะฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไป
เฮ้ยมิกุมิกุอย่าเป็นแครอทดิดูมิกุไว้ เออ